แมปอะไรเนี่ย แมปเจนน่าว้าย เข้ามาเพื่อ เข้ามาเพื่ออะไร ถามหน่อย เฮ้ย อยากจะบ้าตายทุกคน แล้วเข้ามาเพื่ออะไรอะแต่อยากเล่นมากเลยอะ อยากเจอเจนน่าว่ะ ทุกคนเราเจอเพื่อน แฮกเกอร์ปะ บินไงถามจริง เขากดอะไรตรงไหน อันนี้คือ คน เพียบเลย โอ้โห นี่เราจัดการเพื่อนนะ ว้ายเจอเจนน่าทุกคน เราเจอเจนน่าว้าย <laughs> เราไม่กลัวเหรอ เราไม่กลัวหรอก ว้ายว้ายว้าย คน นี่เรานี่สยองเลยนะ ถ้าเจอพับพี่นี่อุ้ยทุกคนเฮ้ยเจนน่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นไหมว้าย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  ทุกคนเจอเจนน่า อุ้ยตัวจริงเหรอไม่รู้แต่กลัวไปก่อน เดี๋ยวเราพาไปดูทุกคน นั่นน่ะทุกคนเจน่า เนี่ยทุกคนดูดิ เจน่า เฮ้ยทุกคน รีบออก <laughs> เฮ้ยเราถามจริงว่าเรากล้าเข้าได้ยังไงอะ